ร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลหมดวัด เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเอง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ ดรเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง นำคณะพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานมูลนิธิคณะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางประพรมน้ำพระพุทธมนต์มอบวัตถุมงคลให้กับประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อความเป็นสิริมงคลณศาลาการเปรียญหลังใหม่วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยบรรยากาศภายในงานมีนายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญู นางภาวินีปาลวัฒน์รองผู้จัดการมูลนิธิบินบรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ นางสาวสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองเลขานุการมูลนิธิร่วมกตัญญู นายเจโอดรุ่งเรืองที่ปรึกษานายกอบจสมุทรปราการ พันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์อดีตรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรี ดรวิสุดารุ่งเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ พันตำรวจเอกไพโรจน์เพชรพลอยผู้กำกับสภ.บางพลี พันตำรวจเอกอดิเรกทองแกมแก้วสภ.บางแก้ว พันตำรวจเอกวัชระเทพเสนผู้กำกับสภ.บางปู พันตำรวจเอกชัยรัตน์รุ่งเรืองผู้กำกับสภ.บางบ่อ พันตำรวจเอกพรณรงค์เจริญวัฒนวินยูหัวหน้าพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะกรรมการเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจากสำนักงานใหญ่บางพลีต่างนำกระเช้าดอกไม้และของขวัญมาร่วมอวยพรกันอย่างคึกคัก
เนี่ยสุดยอดนะเขาเราหาอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้นะ